คลิปนี้มีของสำคัญสำหรับสาย outdoor ที่หนวดเยอะเคราเยอะห้ามพลาดเด็ดขาด ของดีของเด็ด เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไร ไป สวัสดีคลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่เขายายเที่ยงเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้กลับ แต่ว่าเราก็ยังมีของอีกชิ้นหนึ่งที่อยากจะมาส่งต่อบอกต่อ เพราะว่าบางคนเนี่ย ไปทริปเนี่ยไม่ได้ออกแค่วันเดียวสองวันกลับบางทีก็ไปเรื่อยๆยาวๆใช่ป่ะพอไปเรื่อยๆยาวๆการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เริ่มขึ้น เพราะว่าบางทีเวลาเราออกแคมป์เนี่ยเราออกทีนึงเนี่ยสามสี่ทริปต่อๆกันใช่ไหมเก็บสถานที่นู่นนี่นั่นต่อไปการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ต่อเนื่องกลายเป็นว่าสมมติว่าเราตัดผมโกนหนวดออกมาจากที่บ้านเรียบร้อยหมดแล้ว พออยู่ตรงนี้สามวันเราจะไปตรงที่อื่นอีกสามวันมันก็ไม่ continue เพราะฉะนั้น เราก็เลยมี ใบมีดโกนหนวดตัวนี้จาก Henson Shaving Made in Canada มาแนะนำกันนะครับ แบบว่า ทำไมถึงเลือกตัวนี้พกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังสเปคคร่าวก่อนนี่ขออยู่ตรงนี้แล้ว ขออยู่ตรงนี้ดู ดูความแบบพรีเมียมพรีมัมเห็นไหม ตัวนี้แบบพรีเมียมพรีมัม แบบว่า สุดยอด ทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวนี้ มีดโกนหนวดตัวนี้นะ Henson ไม่ใช่ธุรกิจใบมีดโกนที่ทำเงินได้ดีที่สุด แต่ Henson เป็นใบมีดโกนที่ดีที่สุดนึกออกปะ มันถูกออกแบบด้วยความแม่นยำสูง ด้วยเทคโนโลยีที่แบบว่าดี แม่นยำ ชัวร์ผลิตจากมาตรฐานการบินและอวกาศ ตัวนี้เป็นสินค้า Made in Canada นะ สวยจริง พวกเธอลองดูดีๆ สวยจริงพวกเธอลองดูดีๆ ดูรายละเอียดเขามันเป็นมีดโกนหนวดคลาสสิกที่คนที่ต้องโกนหนวดประจำสม่ำเสมอเลือกใช้ เพราะพวกเราจะไม่ใช้แบบพวกใบมีดสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นอะไรเงี้ยพวกเราไม่ค่อยใช้ เราใช้ใบมีดที่เราจะเปลี่ยนเองเป็นใบมีดสองหัวอย่างเงี้ยกับฝั่งได้อะไรได้อย่างเงี้ยมันจะคล่องมือมากกว่าแล้วก็จะชำนาญมากกว่า คือตัวเนี้ยทำจากอลูมิเนียมนะ มั่นใจได้เลยว่าใบมีดมันจะไม่คลาดเคลื่อนแน่นอนทำให้การโกนหนวดสามารถทำได้อย่างปลอดภัย แล้วก็เสถียรทุกครั้งที่เราโกนมันจะแบบว่า มันจะไม่เจ็บไม่แสบเอาง่ายๆคือมันจะไม่แสบ มันจะไม่รู้สึกกระด้าง เวลาเราลูดเลือดอะไรอย่างเงี้ย มันจะระคายเคืองผิวน้อยมากนะตัวนี้ ตัวเนี้ยออกแบบมาพิเศษเลย ก็คือหัวของ Henson เนี่ยถูกออกแบบมากับการโค้งแบบเน้นไปบริเวณที่ใกล้กับขอบมีดเพื่อให้ความแข็งแรงเนี่ยเกิดกับใบมีด คือถ้าใบมีดเนี่ยมันแข็งแรงแล้วออกมานิดเดียวเนี่ยเวลาการโกนเนี่ยมันจะนิ่งเสถียรมันจะไม่กระตุกอะนึกออกปะใบมีดมันจะไม่ให้ตัวมันจะกระตุก เพราะฉะนั้นมันต้องล็อกใบมีดให้แน่น มันก็เลยต้องออกแบบให้แม่นยำมากๆ แล้วก็ล็อกใบมีดให้แน่นสนิทแบบเนี้ย เนี่ยทุกคนดูเห็นปะ มันจะล็อกให้ใบมีดแน่นสนิทอย่างเงี้ย แล้วใบมีดก็ออกมาตีดเดียวเห็นปะดูจากขอบตรงนี้ด้านบนใบมีดที่แข็งแรงเนี่ยมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองน้อยนะ แล้วก็เรียบเนียน ใบมีดไม่ดีดออก แล้วก็ไม่งอ แล้วก็ไม่ทำให้เราเกิดแผลบาดแผลบาดเจ็บอะไรเงี้ยในระหว่างการโกนการโกนหนวดด้วย และอย่างหนึ่งด้านหลังใบมีดตรงนี้ เห็นเปล่านี่ด้านหลังตรงนี้ที่เป็นเส้นๆเนี่ยนะตัวเนี้ยมันมีช่องเปิดกว้างทำให้ครีมโกนหนวดแล้วก็เส้นหนวดของเราเนี่ยที่เวลาเราล้างออกพอเราโกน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 ปุ๊บใช่ไหมพอเราลากปุ๊บมันจะมีขนอยู่ตรงเนี้ย ไอช่องเนี้ยนะมันก็จะล้างพวกขนพวกอะไรอย่างเงี้ยครีมโกนหนวดสบู่อะไรเงี้ยออกไปได้ง่ายขึ้นเวลาเรามาแคมป์เราใช้น้ำฉีดเราไม่ได้เดินไปไหนใช่ป่ะเพราะว่าเราไปยืนโกนหนวดอยู่หน้าห้องน้ำเราก็เขินใช่ไหมเราก็ต้องโกนในเต็นท์แบบนี้ของเราอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกนเลอะเทอะขนาดนั้นเพราะว่าถ้าคนชำนาญเนี่ยเขาก็จะโกนแบบใช้ครีมโกนหนวดโกนใช่ไหมแล้วก็ โกนไปเลยอย่างเงี้ยเราโกนในเต็นท์แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดแล้วค่อยเดินออกไปล้างหน้าข้างนอกและอย่างหนึ่งตัวเนี้ยเวลาเราโกนเสยขึ้นหรือว่าโกนลงหรือว่าโกนเฉียงอย่างนี้ตามแนวโค้งนี่ใช่ไหมตามขึ้นอย่างนี้ มันทำมุมใบมีดอยู่ที่สามสิบองศาเพราะงั้นการโกนเนี่ย มุมตรงเนี้ยมันจะทำให้โกนง่ายขึ้นเรียบขึ้นท่าทางเนี่ยไม่ต้องแบบหักมือเยอะเกินหักมืออย่างนี้เกินไม่ต้องเราลูดขึ้นลูดลงเราลูดอย่างนี้เลยลูดธรรมดาอย่างนี้เลยเห็นไหม ลูดอย่างนี้ลูดแบบนี้ถ้าสมมติคนที่โกนหัวนะหรือว่าเคราก็ลูดแค่นี้เราไม่ต้องแบบตั้งขึ้นขนาดนี้เพื่อที่จะลากลงมาอย่างเงี้ยมันจะเกิดการระคายเคืองถ้าเราตั้งอย่างนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งปลอกสแตนเลสตัวนี้พอเราถอดพอเราถอดด้ามจับออกมาใช่ไหมมันจะมีบูชสแตนเลสอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นตัว stop หยุดด้ามจับเวลาเราขันเข้าไปพอมาพอมัน stop ปุ๊บเวลาเราคลายด้ามจับมันจะคลายง่ายเนี่ยมันเป็นตัวหยุดทำให้เรารู้สึก smooth ราบลื่นการใช้คือ feeling จับดีมากอะ่ะแล้วมันนุ่มมือมันล็อกแน่นมันแบบ มันดูแข็งแรงมากเลยอะ่ะต่อให้เปรียบเทียบราคาตัวนี้กับมีดโกนทั่วไปนะถ้าใช้ตัวนี้ในระยะยาวนะมันดีมากก็คือเอาง่ายคือคุณลงทุนครั้งเดียวซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตยิ่งถูกเราก็ซื้อหลายครั้งเพราะว่ามันไม่ได้คงทนแต่เนี้ยเราซื้อแพงซื้อครั้งเดียวซื้อดีมันก็จะใช้ได้ตลอดชีวิตถ้ามันไม่หายก่อนนะถ้ามันไม่หายนะ มันก็จะใช้ได้ยาวๆไปเลยมันดูดีดูแพงถ้าเราซื้อมีดโกนอันเดียวแล้วใช้ได้ตลอดชีวิตเราลดขยะบนโลกนะที่เป็นพลาสติกเพราะว่ามีดโกนส่วนใหญ่จะเป็นด้ามพลาสติกใบมีดสามชั้นเราใช้เสร็จแล้วก็โยนทิ้งใช้เสร็จแล้วก็โยนทิ้งใช้ครั้งสองครั้งก็โยนทิ้งมันก็ช่วยเพิ่มขยะในโลกเปลี่ยนแค่ใบมีดอย่างเดียว ส่วนอื่นไม่ต้องเปลี่ยนเลยคือด้ามมีดมันคงทนแข็งแรงอยู่แล้วเราแค่เปลี่ยนใบมีดอาศัยซื้อใบมีดเปลี่ยนอย่างเดียวชุดเปลี่ยนใบมีดโกนของ Henson เนี่ยนะก็คือ หนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนใช้งานได้ถึงสามปีใช้ไปสักพักหนึ่งอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราลงทุนไปเนี่ยมันถูกกว่าต้นทุนมันถูกกว่า มีดโกนในตลาดทั่วไปเยอะเลยเพราะว่ามีดโกนในตลาดทั่วไปมันไม่ได้ใช้ได้ตลอดชีวิตมันใช้แป๊บนึงมันทื่อก็ต้องทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทื่อแล้วก็ทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่แต่ตัวนี้มันได้อยู่ยาวๆนึกออกไหมประมาณว่ามันทนแล้วมันก็จะลงทุนแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลยเราไปดูข้อมูลมาว่ารีวิวจากทั่วโลกนะ ต่างแบบไม่มีใครบ่นไม่มีใครด่าเลยมีแต่คนชมอย่างเดียวมีแต่คนบอกว่าดีจริงๆอ่ะผิวดีขึ้นหลังจากระคายเคืองมาหลายปีเพราะว่าเวลาเราโกนเนี่ยเราจะรู้เลยว่าผิวมันจะระคายเคืองแล้วมันก็จะเป็นรอยเป็นริ้วเป็นสิวขึ้นเป็นนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็ต้องมาแบบบำรุงนู่นบำรุงนี่สารนู่นเซลงเซรั่มอะไรเราก็ต้องบำรุงตอนแบบหลังโกนหนวดเนี้ยเราก็ต้องทำเหมือนกันมีดโกนอันนี้นะไม่ได้โกนได้เฉพาะแต่ใบหน้าอย่างเดียวมันโกนได้หมดทั้งขนรักแร้ขนแขนขนขา ขนบนทุกส่วนบนร่างกายมันสามารถขนได้หมดเพราะว่ามันโกนได้ smooth แล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อผิวแต่อย่างใดเลยสักบริเวณเพราะฉะนั้นเราก็หายห่วงได้เลยว่ามันจะเกิดการระคายเคืองแล้วเกิดแผลเกิดตุ่มเกิดสิวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ใช้ไปแบบสบายใจแค่เปลี่ยนแค่ใบมีดโกนย้ำเลยแค่เปลี่ยนแค่ใบมีดโกนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นซื้อครั้งเดียวมันระยะยาวตลอดชีวิตเป็นการลงทุนที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากใช้ถ้าเราใช้สักปีสองปีนะแล้วเปลี่ยนแต่ใบมีดโกนอย่างเดียวเราก็รู้สึกแล้วว่าเออ เราประหยัดค่ามีดโกนมาเยอะสำหรับคนที่โกนหนวดบ่อยๆอย่างเราเนี่ยสามวันโกนห้าวันโกนต้องโกนหนวดขึ้นเร็วๆแบบเนี้ยจะรู้ดีว่า ชีวิตในการใช้มีดโกนหนวดแม่งโคตรเปลืองเงินขนาดไหนนึกออกปะถ้าสมมติว่าเราไปโกนร้านก็แพงยิ่งไปกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นพอเราโกนเองมันก็รู้สึกว่าทำไมมันเร็วจังวะแป๊บเดียวสามวันห้าวันขนขึ้นอีกแล้วก็ต้องโกนต้องเก็บอีกแล้วยิ่งคนทำงานแบบพวกทำงานประจำรัฐวิสาหกิจโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทำงานรัฐทำงานราชการเนี่ยโอ้โหยิ่งหนักเลยคือหน้าต้องเลี่ยมตลอดโกนตลอดโกนประจำเพราะฉะนั้นที่เราพกไปได้ทุกที่เพราะว่ามันแข็งแรงคงทนก็คืออยู่ยาวอมตะ Henson Shaving by Once Used for Life ยกระดับการโกนด้วยมาตรฐานอากาศยานเพื่อความเรียบเนียนและไร้การระคายเคืองนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ ขออนุญาตถอดแว่นอันนี้จริงๆแล้วเราใช้มาสองสามครั้งแล้วเดี๋ยวเรามาลองโกนแต่เราจะกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายงานต่อนะเราต้องกันตรงนี้ออกเพราะว่าขนที่แก้มเราเยอะมาก เราก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองดู อืม อืม เดี๋ยวเราลองมาใช้อันนี้กันข้างดู ระวังแบบง่ายๆระวังแบบง่ายๆไปก่อนเลยนะ โอ้ อันนี้เดี๋ยวลองส่วนส่วนขึ้นบ้างนะ หืม อืม อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลองข้างนี้ เอาตรงนะ มันไม่รู้สึกเหมือนว่าโกนหนวดเลยเว้ย เจ๊ง มันรู้สึกเหมือนมันไม่รู้สึกเหมือนโกนหนวดเลยมันรู้สึกแบบ เอาอะไรมาลูดบนหน้า มันรู้สึกเหมือนเอาอะไรมาลูดบนหน้า เออเนี่ย มันรู้สึกเหมือน เหมือนแค่ เอาอะไรมาลูดบนหน้า จริงๆแล้วแล้วก็ขนก็หลุดเนี่ย มึง แล้วมันก็แบบ มันดูง่ายมากเลยอะ
นี่ไม่รู้นะดูดิว่าปัดแก้ม
เดี๋ยวตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองโกนเสยดูมั่ง คุณ ว้าว หมดแล้วอ่ะ พี่ยาเดี๋ยวเราก็จะโกนตรงนี้นิดนึงอืม ขอโกนตรงนี้หน่อย อืม ทีนี้เราก็จะกันแค่ส่วนที่มันจะโดนจมูกเรานะ อู้ อู้ จริตจิกสุดๆโอเคไหม แล้วเราก็เช็ด อย่างนี้ เช็ด ปึ๊บ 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 อืม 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 คือปกติพี่ก็จะแต่งหนวดแบบนี้อยู่แล้วตลอดเวลาเสร็จปุ๊บเราก็มาเก็บนิดนึง
แต่งหน้ามาให้มันทาทาเล็บมาจะทาปาก
เสร็จแล้ว ก็ใครที่เป็นสายที่เอ่อมีหนวดมีเครามีตอนู่นนี่นั่นที่แบบว่าต้องโกนหนวดบ่อยๆหรือว่าทำงานที่แบบว่าเกี่ยวกับการทำงานที่ต้องโกนหนวดบ่อยๆนะแนะนำเลยเนี่ยสำหรับเราเนี่ยเป็นสาย outdoor เราก็จะพกมาที่แคมป์เราพกอยู่ในรถอยู่แล้วถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคลิปมันไม่ continue เลยทำไมคลิปนี้มันเออรู้สึกว่าหนวดไม่เรียบร้อยเลยต้องกันตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ตัวนี้แหละเอาออกมา เพราะฉะนั้นเราฝากไว้แล้วกัน ก็ขอบคุณ intrendmall ด้วยครับที่ส่งตัวนี้มาให้ลองใช้แล้วคือแบบ love มากชอบมากเอาง่ายๆเลยติดมือแล้วคงจะพกไปตลอดอยู่ในรถแล้วแหละสำหรับการออกแคมป์ตัวนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของใบมีดโกนหนวด Henson Shaving ตัวนี้นะครับเดี๋ยวคิมจะลงเอ่อไว้ข้างล่างนะครับลงลิงก์แล้วก็ลง ลงลิงก์ที่จะไปสั่งซื้อนะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วข้อมูลบอกในคลิปนี้เกือบหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อุ้ยชอบจังเลยดูพรีเมียมมากเลยแต่จริงๆแล้วตัวนี้เขาจะมีแท่นวางด้วยนะเขาจะมีแท่นวางเป็นแท่นอลูมิเนียมสวยๆนะครับเนี่ยเป็นแท่นวางแบบสวยๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันดูแพงมากเลยนะดูดิมันเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานระคายเคืองน้อยมากแทบจะไม่ระคายเคืองเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นลองเนี่ยเห็นปะนุ่มอ่ะแบบว่าคือสามารถแบบออกไปถ่ายคลิปต่อได้แล้วเนี่ยแล้วก็ออกไปแคมป์ต่อนู่นนี่นั่นอะไรเก็บของแบบว่าสบายใจได้แล้วเออ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Henson Shaving by Once Used for Life นะครับยกระดับการโกนด้วยมาตรฐานอากาศยานเพื่อความเรียบเนียนและไร้การระคายเคือง เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ข้างล่างใครสนใจตัวนี้ตามไปดูกันขอบคุณ intrendmall ด้วยนะครับที่ ส่งของเล่นสนุกสนุกอย่างนี้ส่งของใช้ดีๆแบบนี้มาให้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันตัวนี้เราเอามาฝากกันสำหรับคนที่เป็นสายหนวดสายเครานะครับสายหนวดสายเคราจริงๆแล้วแม่บ้านก็ใช้ได้นะเนี่ยใช้ได้หมดเลยทุกส่วนของร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นรักลงรักแร้นะแข้งแขนเขินอะไรก็แล้วแต่อยากโกนตรงไหนโกนไปเลยมันระคายเคืองน้อยมากแทบจะไม่ระคายเคืองเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นลองเนี่ยเห็นปะนุ่มอ่ะแบบว่าคือสามารถแบบออกไปถ่ายคลิปต่อได้แล้วเนี่ยแล้วก็ออกไปแคมป์ต่อนู่นนี่นั่นอะไรเก็บของแบบว่าสบายใจได้แล้วเออ